มันหายากอะไม่อยากจะบอกว่าเป็น X5 ปกติเลยสามารถที่จะพูดว่า X ห้า M ได้ คันนี้เนี่ยแรงจริงๆนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Ultimate Driving Machine โอ้โห ฟังแล้วรู้สึกไงรู้เลยใช่ไหมครับว่ารถยี่ห้ออะไรนะครับ วันนี้สิอยู่กับ BMW X ห้า ห้าสิบ E M Sport แอล ซี ไอ นะ โอ้โห ดีในเรื่องของสมรรถนะนะครับ การช่วยเหลือการขับขี่เนี่ย โอ้โห คันนี้เนี่ยสุดยอดจริงๆนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มคอนเทนต์กันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง SINASSADA เป็นกำลังใจให้สินด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ขอบคุณรถยนต์ทดสอบนะครับ BMW X ห้า ห้าสิบ E M Sport นะครับ จาก BMW ประเทศไทยด้วยนะครับ ที่เอามาให้เราทำคอนเทนต์กันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ โอ้โห สีเนี่ยเป็นสีที่แบบสีใหม่เลยนะครับ สวยมาก เรียกว่าสี Skyscraper Grey Metallic นะครับ เป็นสีที่ออกแนวแบบไม่เคยเจอใน บี เอ็ม รุ่นไหนเลยอ่ะเป็นสีเทาที่สวยจริงๆนะครับ ที่ใส่มาให้เลยเนี่ยเป็นกระจังหน้า Kidney Grille เป็นสีแบบ gloss black อะไรเงี้ย คันนี้เนี่ยใส่เป็นรายละเอียดแบบเป็น matte black มาเลยนะครับ ตัดกับตัวครีบที่มันเป็นสีดำเงานะครับ มีทั้งสีดำด้านสีดำเงาในกระจังหน้าเดียวกันนะทำให้หน้าตาของรถเนี่ยมันดูมีรายละเอียดที่แบบสวยงามจริงๆ รวมถึงนะครับกระจังหน้านี้เป็นกระจังหน้าแบบ Iconic Glow ด้วยนะครับ สามารถที่จะเรืองแสงได้ตอนกลางคืนนะทำให้รถคันนี้เนี่ยเวลาขับกลางคืนเนี่ยโอ้โหมันดุดันมากเลยนะครับ ชุดแต่งที่ใส่มาเนี่ยเขาเรียกว่า M Sport Pro นะครับ ใส่มาแบบหน้าตาดุดันกว่า X ห้า ปกติที่เราเคยเห็นกันเลยนะครับ พอมันเป็น แอล ซี ไอ แล้วเนี่ยรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็จะสวยงามมาก แล้วก็มีรายละเอียดที่ออกแนวแฟชั่นนิดๆนะครับ มันดูดีจริงๆนะครับ ไม่เหมือนรถยนต์จ๋าขนาดนั้นนะ ส่วนตัวที่มองแบบนั้นนะครับ แล้วก็ตัวกระจังหน้าเนี่ยเป็นกระจังหน้าแบบ Active ด้วยนะ สามารถที่จะเปิดปิดรับลมไม่รับลมอะไรเงี้ยเพื่อที่จะเพิ่มในเรื่องของ Aerodynamic ของรถเนี่ยให้มีศักยภาพมากขึ้นด้วยนะครับ ไฟหน้าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นไฟหน้า Adaptive แอล อี ดี นะครับทำให้ character ของตัวรถเนี่ยมันเปลี่ยนไปมากเลยนะครับ ตัวไฟเนี่ยบางลง สามเซนติเมตรนะครับ รวมถึงรายละเอียดในไฟหน้าเนี่ยเขาเรียกว่ารายละเอียดแบบ สาม มิตินะครับ แล้วก็เป็น key การออกแบบแบบใหม่ของ บี เอ็ม นะปกติเนี่ยเราจะคุ้นเคยว่า บี เอ็ม เนี่ยจะเป็นไฟ สอง ดวงใช่ไหมแบบคลาสสิกของ บี เอ็ม เนี่ยรอบนี้เนี่ยเขาไม่ได้เป็นแบบ ring แบบปกติแล้วนะเขาจะใช้คล้ายๆกับเหมือนเป็นลูกศรชี้ ฝั่งซ้ายก็คือเป็นไฟซ้ายฝั่งขวาก็เป็นไฟขวานะครับบ่งบอกแบบทิศทางของการขับขี่ด้วยนะเช่น สมมุติว่าเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยเขาก็จะกระพริบนะครับไม่ได้กระพริบธรรมดาด้วยนะแบบ dimmable ด้วยนะหมายถึงว่าค่อยๆกระพริบแบบนี้นะครับอย่างเงี้ยแล้วทำให้รายละเอียดของตัวรถเนี่ยมันดูแบบมี detail มากขึ้นด้วย แล้วก็แบบรายละเอียดของไฟหน้าเป็นแบบสามมิติด้วยนะตัวฟังก์ชัน auto high beam เขาเนี่ยสามารถที่จะแหวกเป็นช่องหยาบๆได้เนี่ยมันไม่ได้แบบละเอียดเหมือนแบบ matrix อะไรเงี้ยมันไม่ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าทำงานจริงๆเนี่ยโอ้โหถือว่าแบบแจ๋วมากๆนะครับสุดยอดมากๆแล้วก็มีรายละเอียดแบบ BMW Next อะถ้าเกิดเราคุ้นเคย BMW Next เนี่ยจะมีความเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมครับเขาก็จะเอารายละเอียดการออกแบบของ BMW Next เนี่ย มาผสมผสานเข้าไปใน key การออกแบบแบบใหม่ๆของ บี เอ็ม ด้วยนะ สวยมากๆเลยนะครับ ด้านข้างเนี่ย proportion เนี่ยยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ด้วยความที่มันเป็น แอล ซี ไอ ถูกไหมครับ คราวนี้เนี่ยเขาก็มีการปรับนะครับในเรื่องของรายละเอียดแบบเล็กน้อยนะครับ เช่น Air Vent ตรงนี้อะไรเงี้ยเขาก็จะใส่มาให้ดูแบบมีรายละเอียดมากขึ้นนะครับ ล้อเนี่ยให้ยังเป็นลายเดิมอยู่นะครับ เป็นลายแบบ wide spoke นะหรือว่าลายก้ามปู รวมถึงเบรกที่ให้มาเนี่ยเป็นเบรก M Sport นะครับ ส่วนตัวแอบมองว่าเบรกเนี่ยก็ดีนะครับ แต่คิดว่าถ้าเกิดอัปเกรดน่าจะดีกว่านี้ เพราะว่ารถเนี่ยแรงระดับเกือบ ห้าร้อย แรงม้าเลยนะครับ เบรกอันนี้แอบรู้สึกว่า ไม่อยู่นิดนึงนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่ามีกำลังในการที่จะอัปเกรดเนี่ยรับรองแนะนำเลยนะว่าไปอัปเกรดดูนะครับ ตัวยางที่ให้มาเนี่ยเป็นยาง Continental Contact หก อันนี้เป็น Run Flat ด้วยนะครับ ก็ด้านหน้าเนี่ยให้มาใหญ่ถึง สองเจ็ดห้า สี่สิบ อาร์ ยี่สิบเอ็ด นะ ด้านหลังเนี่ย สามหนึ่งห้า สามห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด โอ้โห กว้างมากนะครับ เพราะว่า traction ต่างๆเนี่ยเวลาเราเป็นระบบ X-Drive เนี่ยเวลาขับเร็วๆเนี่ย traction จะค่อนข้างจะเทไปที่ล้อหลังนะครับ ระบบขับเคลื่อนจะเทไปที่ล้อหลังทำให้ล้อหลังเนี่ยต้องการ grip มากๆเขาก็ใส่ล้อที่แบบโอ้โหใหญ่ขนาดนี้มาให้ครับ การขึ้นลงตัวเบาะหลังเนี่ยก็ถือว่าทำได้ง่ายมากๆ ถ้าเกิดเราขึ้นมาที่เบาะหลังแล้วเนี่ยเราจะสังเกตนะครับว่า บี เอ็ม เนี่ยเขาจะไม่เคยทำประตูคุมตัวสเกิร์ตข้างเนอะเขาจะแยกกันแบบนี้เนอะเพื่อความเป็นแบบคือส่วนตัวเรามองว่ามันเป็นเป็นความสปอร์ตเป็นความดิบของรถเยอรมันจริงๆอ่ะเขาจะไม่ทำตัวประตูคุมตัวสเกิร์ตข้างนะครับเวลาเราขึ้นมาที่บนรถแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเอ่อ legroom ต่างๆ แล้วก็ headroom ต่างๆเนี่ยคันนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีมากทรงที่มันเป็นทรง เอส ยู วี แบบนี้เนี่ย ถือว่าใช้งานจริงๆอ่ะ ดีมากเลยนะสินรู้สึกว่ามันดีมากจริงๆนะครับถ้าเกิดเป็น เอ็กซ์ หก เนี่ยมันจะไม่ โปร่งขนาดนี้พอมานั่งด้านในแล้วเนี่ยใครที่แบบว่านั่งหลังแล้วเมารถเนี่ยอยากจะบอกเลยนะครับว่าเนี่ยไม่เมาแน่นอนแล้วก็ทำออกมาได้แบบ spacing ต่างๆเนี่ยทำมาได้จริงๆรวมถึงตัวแอร์ด้านหลังเนี่ยเขาก็มีมาให้ตรงเสา B ตรงนี้เหมือนกันก็มีตัวแอร์มาให้นะครับแล้วก็ด้านหลังตรงนี้เนี่ยเขามีปรับอุณหภูมิแยกนะครับคนนั่งหลังเนี่ยสามารถที่จะปรับอุณหภูมิ ปรับแรงลมต่างๆเนี่ยแยกจากด้านหน้าได้เลยนะโอ้โหใช้งานดีมากแล้วก็ตัวหนังที่ให้มาเนี่ยเขาเรียกว่าหนังมาริโน่นะครับ ก็จะแตกต่างจาก BMW ก่อนอันนี้ที่เราคุ้นเคยกันปกติก็ใช้เป็นหนังลาโกต้าใช่ไหมรอบนี้เป็นมาริโน่เนี่ยตัวเนื้อสัมผัสเขาเนี่ยก็คือละเอียดมากนะครับแล้วก็ความทนทานของตัวเบาะเนี่ยก็ยังมี แล้วก็ประตูเนี่ยเป็น soft close ด้วยนะเป็นสี่บานเลยนะครับเมื่อเราปิดประตูไปปุ๊บ รถมันก็ทำประตูดูดให้ด้วยครับไฟท้ายเนี่ยมีการปรับนะครับให้เป็นมีความสามมิตินะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราดูไกลๆแล้วเนี่ยเหมือนรถมันกำลังจะบินเลยเพราะว่าตัว shape ของตัวไฟท้ายเนี่ยมันเหมือนปีกเลยนะสูสวยมากเลยนะครับแล้วก็เป็น แอล อี ดี แบบเต็มระบบเลยทำให้เวลาเราขับตาม X5 ตอนกลางคืนเนี่ยรถเนี่ยมาดูอลังการมากเลยนะครับและจุดเด่นของ X5 ทุกๆ รุ่นเลยตั้งแต่ generation แรกเลยนะครับจนดัน generation ปัจจุบันเนี่ยคือเราต้องได้ split tailgate นะรู้ไหมเวลาเราซื้อ X5 ไปเนี่ยเนี่ยเอกลักษณ์ของเขาเลยจะไม่เหมือนแบรนด์อื่นเลยนะครับคือเราจะได้ split tailgate แบบนี้นะครับ เวลาใช้งานจริงๆเนี่ยจะใช้งานง่ายมากๆ และรอบนี้เนี่ย split tailgate เนี่ยเป็นไฟฟ้านะครับทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านบนเลยนะครับ ถือว่าแจ๋วมากเลยนะครับ Capacity ทาง Space ด้านหลังเนี่ยมีมาให้พวกเราใช้กันมากถึง หกร้อย ลิตรนะครับ แต่เมื่อเราพับเบาะไปแล้วเนี่ย Capacity จะขึ้นไปสูงถึง หนึ่งพัน พันเจ็ดร้อยยี่สิบ ลิตรเลยนะ ถือว่าจุมากๆเลย ใครที่ซื้อไปใช้งานขนของต่างๆเนี่ยความอเนกประสงค์ของตัวรถเนี่ยก็ถือว่าคันนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับ เมื่อเราต้องการที่จะปิด split tailgate แบบนี้เนี่ย ถ้าเกิดเรา ง่ายๆเลยก็คือกดปุ่มปิด tailgate ปกติเลยนะครับ พอเรากดปุ๊บเนี่ยรถก็จะทำการปิดแบบ split tailgate แบบนี้แบบให้โดยอัตโนมัติเลยนะ โอ้โห สุดยอดมากๆนะครับแล้วด้านล่างเนี่ย diffuser ต่างๆเนี่ยใส่มาให้แบบโอ้โหสปอร์ตสุดๆเลยนะครับรวมถึงตัวท่อเนี่ยเขาไม่ได้ใส่เป็นท่อกลม ถ้าเกิด full option จริงต้องใส่เป็นปลายท่อเหลี่ยมนะครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยเขาใส่มาให้เลยนะ ถือว่าหน้าตาเขาเนี่ยดุดันมาตั้งแต่ออกจากโรงงานเลย ถือว่าโอ้โหแจ๋วมากครับ ภายในเนี่ยเรียกได้ว่าดุดันไปกับภายนอกเลยนะครับดีไซน์ทั้งภายนอกภายในนี่มันไปด้วยกันสวยงามมากๆนะครับรายละเอียดตัวเบาะที่ให้มารอบนี้เนี่ยเป็นเบาะที่หน้าตาเหมือน ไอ เซเว่น เลยนะ แล้วก็ตัวหนังเนี่ยเวลานั่งจริงแล้วเนี่ยเบาะตัวนี้นั่งสบายมากนะครับ proportion ของตัวเบาะเนี่ยถือว่าเป็นขนาดเบาะที่ใหญ่แล้วก็ตัวเนื้อสัมผัสเนี่ยถือว่านุ่มนวลมากนะ เรานั่งแล้วรู้สึกแบบมันกระชับดีจริงๆเลยนะครับ คาร์บอนเนี่ยเขาก็มีมาให้แบบเป็น standard เลยนะ คือคาร์บอนของ บี เอ็ม เนี่ยต้องยอมรับว่าสวยจริงๆนะ ใครที่ขับ บี เอ็ม อยู่จะรู้เลยนะครับว่ารายละเอียดคาร์บอนแบบพวกชุดแต่ง M Performance ของเขาอะไรแบบนี้เนี่ย เวลาเราดูเนื้องานจริงๆอ่ะลงไปถึง detail ที่มันเป็นจุดๆ มันเป็นคาร์บอนจริงๆ ที่มันมี detail แบบเนียบมากอ่ะ เป็นถือว่าเป็นชิ้นงานที่แบบเขาเรียกว่า masterpiece piece of art เลยนะ สุดยอดจริงๆนะครับ เมื่อเราขึ้นมาภายในรถแล้วเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเจอกับความอลังการของหน้าจอ Curve Display นะครับ หรือว่า BMW Live Cockpit Professional นะ จอกลางเนี่ยมีมาให้เราใช้นะครับ ใหญ่ถึง สิบห้า นิ้วนะครับ แล้วก็รองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับ แล้วก็หน้าจอ Digital Cluster ที่มันเป็นวัด speed ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยใหญ่ถึง สิบสอง นิ้วนะโหโคตรอลังการเลยนะครับ แล้วก็จะเชื่อมด้วยตัว glass ตรงนี้เนี่ยทำให้เวลาเราขึ้นไปแล้วเนี่ยหน้าจอทั้งสองหน้าจอเนี่ยมันจะดูแบบเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะ ถือว่าแบบแจ๋วมากๆ แล้วก็ บี เอ็ม เนี่ยจะไม่ทำจอแนวตั้งนะครับ เขาจะบอกว่าจอแนวนอนเนี่ยเหมาะสมกับการใช้งานที่สุดนะครับ เพราะว่าเวลาเรามองถนนเนี่ยเราจะมองเป็นลักษณะเหมือนแนวนอนแบบนี้ เวลาเราใช้งานตัวรถเนี่ยการเคลื่อนไหวของลูกตาเนี่ยมันไปในทิศทางเดียวกันกับที่เราใช้งานปกติทำให้เวลาเราใช้งานพวก command ต่างๆใน บี เอ็ม เนี่ยมันไปในทิศทางที่เป็นธรรมชาติด้วยนะครับ แล้วรอบนี้พอปรับ แอล ซี ไอ แล้วเนี่ยเขาจะมีคล้ายๆกับเหมือนเป็น smart bar นะเราเราเรียกว่า smart bar แล้วกัน ตรงนี้เนี่ยปกติเราสังเกตดีๆ เราจะเจอในแค่ใน X เจ็ด นะซึ่งบาร์ตัวนี้เนี่ยเขาจะบอกลักษณะการใช้งาน แบบสมมุติว่าเราชาร์จไฟอยู่เนี่ยตรง light bar ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะทำงานเป็นบอกสถานะการชาร์จด้วยนะครับ เป็นไฟสีฟ้ากระพริบนะครับ หรือว่าเวลาเราปรับโหมดการขับขี่ต่างๆเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนเช่นสปอร์ตกับเปลี่ยนเป็นสีแดงเขาก็จะพริบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรเงี้ยคล้ายๆกับว่าเป็น notification light เหมือนกัน ถือว่าเป็นรายละเอียดใหม่ๆ ที่เราไม่เคยเจอใน บี เอ็ม X ห้า รุ่นไหนเลยนะ เครื่องเสียงที่ให้มารอบนี้เนี่ยเป็น Bowers Wilkins Diamond นะ ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับของ Bowers Wilkins นะครับรอบนี้ บี เอ็ม ไม่ได้ใส่ Harman Kardon มา ถ้าเกิดเราจะเจอเครื่องเสียง Harman Kardon ใน บี เอ็ม ที่มันเป็น X ห้า สามศูนย์ ดี เท่านั้นนะครับ พอมาเป็น ห้าสิบ อี เนี่ยเขาอัปเกรดให้มันเป็น Bowers Wilkins เลยนะครับ ตัวเสียงมันก็จะพรีเมียมกว่า Harman Kardon สักเล็กน้อยนะสินแอบรู้สึกว่าคุณภาพเสียงมันแทบจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ แต่พอมันเป็น Bowers Wilkins เนี่ยชื่อแบรนด์ของเขาอะมันทำให้รถคันนี้มันดู grand มากขึ้นแอบรู้สึกแบบนี้นะครับแล้วก็detail เสียงต่างๆเนี่ยมันก็จะละเอียดลึกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่าครับว่า feeling การขับขี่ของ BMW X ห้า ห้าสิบ E M Sport คันนี้จะขับสนุกขนาดไหนครับ เครื่องยนต์ที่อยู่ใน BMW X ห้า ห้าสิบ E M Sport เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร Twin Power Turbo หก สูบเรียงนะครับ รหัส บี ห้าสิบแปด นะครับ จับคู่มากับเกียร์ Steptronic แปด จังหวะนะครับ พร้อมระบบ X-Drive ด้วยนะ โอ้โห คันนี้เนี่ยใส่มาแบบ performance เขาสุดยอดจริงๆนะครับ แรงม้าของตัวเครื่องอย่างเดียวเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยสิบสาม แรงม้านะครับ บวกมากับมอเตอร์ที่มีพละกำลังสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด แรงม้านะครับ Total Output คันนี้เนี่ยออกมาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงถึง เจ็ดร้อย นิวตันเมตรนะครับ ศูนย์ถึงร้อยใช้เวลาเพียงแค่ สี่ วินิดๆเท่านั้นเองนะ คันนี้เนี่ยถือว่าเป็น เอส ยู วี ที่สมรรถนะสูงมากๆนะครับ แรงจริงๆนะครับ มีการอัปเกรดตัว performance แรงม้าจากตัวก่อน แอล ซี ไอ ด้วยนะครับ ถือว่ารอบนี้เนี่ยพอ แอล ซี ไอ แล้วเนี่ยรถคันนี้เนี่ยไม่อยากจะบอกว่าเป็น X ห้า ปกติเลยสามารถที่จะพูดว่า X ห้า เอ็ม ได้ไหมโอ้โห ไม่อยากจะพูดเลยนะครับ คันนี้เนี่ยแรงจริงๆนะครับ top speed คันนี้เนี่ย paper claim อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถือว่าเป็นรถที่แรงมากๆนะครับ ตัวช่วงล่างที่ให้มาเนี่ยด้านหน้าเป็นแบบ Double Wishbone ด้านหลังเป็นแบบ Multi Link นะครับ คันนี้เป็นโช้คอัพถุงลมแบบ Two Axle ด้วย ก็ถือว่าการซับแรงต่างๆเนี่ยก็ทำได้เนียนมากๆนะครับ แล้วก็บวกกับตัวรถที่มีน้ำหนักสูงถึง สองจุดห้า ตันนะครับ แล้วก็ทรงที่มันเป็นสูงๆแบบนี้เนี่ยพอใส่เป็นโช้คอัพถุงลมมาแบบนี้ก็ทำให้control พวก balance ต่างๆเนี่ยก็ทำได้ละเอียดขึ้นทำได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ การปรับช่วงล่างเนี่ยสามารถที่จะปรับระดับได้ด้วย โดยที่จะมี panel ที่อยู่ในตัวบริเวณ iDrive ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะปรับระดับได้ทั้งหมด ห้า ระดับเนอะสมมติว่าขับปกติอยู่เนี่ยก็จะเป็นระดับมาตรฐานนะ เมื่อเราปรับเป็นโหมดสปอร์ตแล้วเนี่ยรถจะมีการปรับระดับลงมา หนึ่ง ระดับนะครับ เพื่อให้ตัว ground clearance เนี่ยมันต่ำลงแล้วก็ค่า ซี จี เนี่ยมันต่ำลง สิ่งที่เราชอบมากนะครับ นอกจากตัวสมรรถนะแล้วเนี่ยคือเทคโนโลยีการขับขี่เนี่ยรอบนี้เนี่ย BMW ใส่ระบบช่วยเหลือการขับขี่มาแบบจัดเต็มนะครับ มากกว่ารถยนต์ BMW ที่เราเคยขับมาทั้งหมดเลยนะครับ ชื่อว่า BMW Driver Assistant Professional นะครับ แล้วก็ BMW Parking Assistant Professional นะครับ ถือว่าเป็น สอง ระบบที่เสพติดมากๆนะครับ ขับไปแล้วต้องการที่จะปรับเมนูต่างๆ เลือกใช้งานต่างๆเนี่ยก็อยู่ในอะไรที่ใช้งานง่ายมากๆนะครับ มีการแยกหมวดหมู่อย่างชัดเจนนะครับ เวลาเราขับแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าปลอดภัย รู้สึกว่ารถมัน คุ้มครองเราปกป้องเราอะไรแบบนี้เป็น feel นั้นเลยจริงๆนะครับที่เราได้คุยกันไปว่าแรงม้าเนี่ยเขาให้มาสูงถึง สี่ร้อยเก้าสิบแปด แรงม้าแรงบิดสูงถึง เจ็ดร้อย นิวตันเมตรเนี่ยเวลาเราขับแล้วเราจะรู้สึกเลยนะครับว่า traction เนี่ยมันจะไปที่ล้อหลังซะส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะให้ priority ไปที่ล้อหลังนะครับเวลาเราขับก็เลยจะรู้สึกว่ารถเนี่ยมันไปทั้งคันเลยแล้วก็จะรู้สึกว่ามั่นใจนะครับน้ำหนักตัวพวงมาลัยเนี่ยถือว่าเป็นน้ำหนักที่ดีเยี่ยมมากๆในบรรดารถยนต์ เอส ยู วี ทั้งหมดที่เราเคยขับมาเลยนะรวมถึงนะครับระบบบังคับเลี้ยวด้านหลังเนี่ยเขาก็มีใส่ตัว Active Rear Steering มาให้ด้วยนะคันนี้นี่ล้อหลังเลี้ยวได้ด้วยนะทำให้เวลาเราขับในเมืองหรือว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนเลนต่างๆเนี่ยเวลาเราขับแล้วมันก็รู้สึกว่ากระชับขึ้นนะแบตเตอรี่นะครับรอบนี้เนี่ยเขาก็มีการอัปเกรดมาให้ใหญ่ขึ้นถึง ยี่สิบห้า กิโลวัตต์อาวร์ครับสามารถทำ อี วี range ได้สูงถึง หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรนะมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี นะเมื่อเราขับจริงเนี่ยเสร็จลองจับดูจริงๆเมื่อวานนี้ขับได้เกือบร้อยโลเลยนะโอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับ top speed ของตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยสามารถที่จะทำความเร็วสูงสุดได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับถือว่าแรงมากๆเลยครับโหมดการขับขี่เนี่ยมีมาให้พวกเราใช้กัน สาม โหมดนะมี Hybrid Sport Sport Plus นะครับแล้วก็ Electric นะสามารถที่จะกดใช้งานได้แบบ ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะขึ้นสถานะบอกเป็น My Experience ในหน้าจอ iDrive เนี่ยเลยนะครับก็ทำให้บรรยากาศภายในรถยนต์เนี่ยเปลี่ยนไปตามโหมดการขับขี่ด้วยนะโอ้โหถือว่าแจ๋วมากๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆเอาไปขับทางไกลกันเนี่ยก็สามารถที่จะกดชาร์จโหมดได้นะครับรถก็จะทำการขับไปแล้วก็ปั่นไฟไปในตัวด้วยนะครับถังน้ำมันที่ตัวรถเนี่ยให้มานะครับให้มาสูงถึง เจ็ดสิบ ลิตรนะครับสามารถทำ range การขับขี่นะครับประมาณ แปดร้อย กิโลเมตรเลยนะครับก็ถือว่าทำ range การขับขี่ได้สูงนะครับไม่ต้องแวะเติมน้ำมันบ่อยๆนะอัตราเร่งเนี่ยโหเป็นอะไรที่แบบน่าประทับใจมากเลยนะครับแอบรู้สึกว่าถ้าเกิดเราเอาไปขับทางไกลแล้วเนี่ยคงจะดีเหมือนกันเนะเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยทำความเร็วได้แบบขับแบบโหดๆแบบบ้าคลั่งเลยนะปรับ sport mode ไม่รู้สึกใหญ่เลยแล้วก็ มันกระชับจริงๆอัตราเร่งต่างๆเนี่ยเวลาแซงต่างๆไม่ต้องไม่ต้องเผื่อระยะเลยนะกดปึ๊ดเดียวแซงเลยกดปึ๊ดเดียวเข้าเลยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปดูศูนย์ถึงร้อยกันดีกว่านะครับว่าศูนย์ถึงร้อยของ BMW X ห้า ห้าสิบ E M Sport X-Drive คันนี้จะขับสนุกขนาดไหนครับศูนย์ถึงร้อยใน BMW X ห้า ห้าสิบ E M Sport X-Drive ครับสาม สองไปครับ โอ้โหนี่ เราสามารถใช้คำว่ารถสปอร์ตหรือรถซูเปอร์คาร์เลยได้ไหมคันนี้นี่มันแรงจริงๆเลยนะครับแบบขับแล้วเนี่ยรู้สึกแบบมั่นใจมากๆแล้วก็สนุกจริงๆนะครับแต่ว่านะครับเบรก M Sport ที่ให้มาเนี่ยรู้สึกไม่พอด้วยความที่รถมันกระชากออกไปเร็วมากเนี่ยแอบรู้สึกว่าตัวเบรกกับตัวอัตราเร่งเนี่ยมันไม่ค่อยสัมพันธ์กันเท่าไหร่นะครับอาจจะต้องขยี้ตัวเบรกเนี่ยให้มันหนักกว่านี้นะครับแล้วก็มีการเบรกเนี่ยมันจะไม่หยุดแบบฉับพลันเลยอะแล้วใครจะซื้อ BMW X ห้า ห้าศูนย์ E M Sport นะ คือถ้าเกิดเพื่อนๆชอบขับรถนะแล้วต้องการรถ เอส ยู วี ที่แบบสมรรถนะสูงนะครับประหยัดน้ำมันก็ได้ครอบคลุมหลากหลายรูปแบบการใช้งานนะไม่ว่าจะขับในเมืองขับทางไกลขับแบบบ้าคลั่ง ก็สามารถที่จะตอบสนองได้หมดทุกรูปแบบการขับขี่เลยจริงๆเนี่ยมันหายากอะที่แบบว่าจะราคาขนาดนี้เราได้รถที่มันแรงขนาดนี้ แล้วก็สมรรถนะเทคโนโลยีที่ให้มาขนาดนี้มันหาไม่ได้เลยจริงๆในตลาดเนี่ยถือว่า บี เอ็ม เนี่ยทำออกมาราคาขนาดนี้ถือว่าเป็นรถที่แบบคุ้มค่ามากๆครับ เป็นไงบ้างครับกับ feeling การขับขี่ของ BMW X ห้า ห้าสิบ E M Sport นี่มันแรงระดับซุปเปอร์คาร์แล้วไหมมันคือ SUV ที่แบบโอ้โหมันแรงจริงๆนะครับ แล้วก็แบบมีความเป็น High Performance Car มากๆนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะว่านี่อยู่ใน SUV นะ สุดยอดมากๆนะครับ ราคาของ BMW X ห้า ห้าสิบ E M Sport นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้เนี่ยรวม บี เอส ไอ Standard ด้วยนะครับ ที่สินบอกไปนี่เป็นราคาใหม่เนี่ยใครที่อยากได้ราคาเก่าก็รีบไปจองกันนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการซื้อ บี เอส ไอ ที่เป็นตัว Ultimate นะครับ ก็เพิ่มเงินอีก หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ก็จะได้ประกันตัวรถเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น ห้า ปีเลยนะครับ ก็ใครที่สนใจก็เข้าไปทดสอบนะครับ เข้าไปจับจองรถยนต์ BMW X ห้า ทุกรุ่นได้ที่ตัวแทนจำหน่าย BMW ทั่วประเทศนะครับ วันนี้ขอบคุณรถยนต์ทดสอบจาก BMW ประเทศไทยด้วยนะครับ ที่นำ BMW X ห้า ห้าสิบ E M Sport คันนี้มาให้เราทำคอนเทนต์กันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง SINASSADA ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์เรื่องรถยนต์ไลฟ์สไตล์นะครับ การเดินทางคือความสุขครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ